สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากร้าน GamerZ Gear วันนี้ก็มีสินค้าของทางร้านมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ สินค้าที่จะแนะนำในวันนี้นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ชุดตัวแปลง Sovawin ทำให้เราสามารถใช้เมาส์เล่นเกม pubg ได้นะครับ ก็จะมีสินค้าอะไรบ้างครับ ก็อย่างที่เห็นด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ตัวคีย์บอร์ด ตัวเมาส์นะครับ มีตัวแปลงตัวนี้นะครับ ที่สามารถให้มือถือของเราเนี่ยใช้เมาส์และคีย์บอร์ดเล่นเกม pubg ได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเล่นเฉพาะ pubg อย่างเดียวนะครับ ก็คือเกมแนวยิงปืนนะครับ เล่นได้เอ่อกับทุกเกมเลยครับ เช่นว่า Cyber Hunter ก็เล่นได้ Call of Duty ก็เล่นได้ แล้วก็ Free Fire ก็เล่นได้เช่นกันครับ อีกชิ้นส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะครับ ทางร้านก็จะมีขายแบบครบชุดอย่างที่เห็นเลยครับ หรือว่าจะเอาเฉพาะตัวแปลงที่เป็นตัวตัวนี้เฉยๆก็ได้ครับ โอเคครับ เรื่องแรกที่ผมอยากจะคุยนะครับ เป็นเรื่องของการถูกแบนครับผม ก็จะขอแจ้งว่าสินค้าตัวที่ใช้ตัว Sovawin เนี่ยครับ จะใช้แอปที่ชื่อว่า Shooting Plus วี สาม ครับผม ก็จะเป็นแอปที่ใช้มาสหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ เหมือนสินค้าอื่นๆที่เป็นจอยเกมของทางร้านนี่ที่เคยแนะนำทำวิดีโอหรือว่าขายก่อนหน้านี้ครับ ก็จะจะเปรียบเสมือนว่าตั้งค่าในการแปะหน้าจอมือถือแทนเราครับผม ไม่ได้เป็นการไปดัดแปลงโปรแกรมแต่อย่างใดครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องแบนครับผม เรื่องถัดไปที่ผมจะคุยก็คือว่าบางคนอาจจะคิดว่าใช้อุปกรณ์แบบนี้มันโกงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถามว่าโกงไหมถ้าเปรียบเทียบกับพวกโปรแกรม Aimbot หรือว่าพวก Wallhack อะไรพวกนี้ครับ ที่ปกติเราเล่นเกมบน พี ซี แล้วจะเจอกันอะไรแบบนี้ครับ ก็ก็ไม่ได้โกงถึงขนาดนั้นนะครับ มันมันเหมือนเป็นตัวช่วยมากกว่า แต่ว่าถามว่าได้เปรียบมากไหมครับ ตรงนี้ก็พูดได้ตรงๆเลยครับว่าถ้าคนที่เป็นคนที่ถนัดใช้เมาส์คีย์บอร์ดอยู่แล้วเนี่ยได้เปรียบมากเลยครับจริงๆ ครับ เช่นว่ามีลูกค้าคนนึงเคยบอกผมว่าเล่น pubg แล้วไปยิงกับคนอื่นเนี่ยอยู่ดีเห็นเขากระโดดหันยิงอะไรแบบนี้พร้อมกันทำได้ยังไง ผมใช้สองนิ้วเนี่ยมันยังยังทำไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ครับ น่าจะใช้อุปกรณ์เสริมแน่นอน ก็ก็เป็นไปได้อยู่ครับ คือถ้าใช้อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนเล่นบน พี ซี มากเลยครับ แต่ว่าเปลี่ยนไปเล่นบนมือถือแทนแบบนี้ครับ โอเคครับ อุปกรณ์ตัวแปลง Sovawin ตัวนี้ครับ ที่สามารถให้ใช้เมาส์และคีย์บอร์ดกับมือถือได้เนี่ยครับถามว่าใช้กับระบบปฏิบัติการอะไรได้บ้าง ก็จริงๆใช้ได้กับทั้ง Android และ iOS เลยครับ ทีนี้เนี่ยสำหรับประเด็นของ iOS เวอร์ชัน สิบสามจุดสี่ ณ เวลาที่รับชมวิดีโอตัวนี้อยู่ ยังไม่ได้ถูกแก้ไขนะครับ ก็แนะนำให้สอบถามทางร้านเรื่อยๆ ก่อนดีกว่าครับ แต่ส่วนเวอร์ชันที่ต่ำกว่า สิบสามจุดสี่ ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับผม โอเคครับสำหรับ Android นะครับ มือถือตัวที่ไม่ได้ใช้ชิป MediaTek น่าจะไม่มีปัญหาครับผม ถึงอย่างไรก็ตามก็แนะนำให้ถามทางร้านดีกว่านะครับ ว่ามือถือของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ไหม แต่ทีนี้เนี่ยถ้าซื้อไปแล้วมีปัญหาใช้งานไม่ได้จริงๆ อะไรแบบนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรติดต่อทางร้านได้ครับ เดี๋ยวทางร้านรับผิดชอบให้ครับ โอเคครับ ในคลิปตัวนี้ทางผมจะ demo วิธีการใช้งานด้วยครับผม ก็เดี๋ยวจะ demo โดยใช้มือถือที่เป็นระบบ Android ใช้เล่นเกม pubg ให้ดูแล้วกันนะครับ ใช้ในเรื่องของการตั้งค่าให้ดูแล้วกันครับ ว่าเกม pubg เนี่ยตั้งค่ายังไง แล้วพอตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยพอใช้งานแล้วเนี่ยมันลักษณะเป็นยังไงบ้างครับผมจะได้เห็นภาพครับ แล้วก็จะได้รู้วิธีการใช้งานไปด้วยเลยครับผม ส่วนสำหรับระบบ iOS วิธีการใช้งาน ไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็แต่ว่าคล้ายกัน คล้ายกันนะครับ ก็แนะนำให้ถามทางร้านแล้วกันครับว่าใช้งานยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูวิธีการใช้งานก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เบื้องต้นเดี๋ยวผมอธิบายก่อน อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหลักในการเชื่อมนะครับ จะมีหัว ยู เอส บี เนี่ยอยู่ สาม จุดครับผม ก็เราสามารถเสียบเมาส์คีย์บอร์ด ตรงไหนก็ได้นะครับ สาม จุดนี้ไม่มีปัญหาครับผม แล้วก็ต้องเสียบสายชาร์จเพื่อใช้งานตลอดนะครับ สายชาร์จเสียบตรงไหนจะเป็นจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผม set up ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับ ทางผมก็ set up เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหนึ่งสิ่งที่ต้องทำนะครับ ก็คือดาวน์โหลดแอป Shooting Plus วี สาม จะเป็นแอปตัวนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Google Play Store สำหรับ iOS ก็สามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Apple Store นะครับ เป็นแอปฟรีครับผม หลังนั้นนะครับ ให้ทำการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ตัว Sovawin เนี่ยครับ กับตัวมือถือของเราผ่านระบบบลูทูธนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ทำอย่างนี้ครับผม ให้เราไปรอที่หน้าตั้งค่า บลูทูธของตัวมือถือนะครับ ครับ ให้เปิดบลูทูธนะครับ โอเคครับ วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ให้กด Control หนึ่ง พอกด Control หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สแกนค้นหาบลูทูธในมือถือนะครับ เราจะเจอตัวนี้ครับ Shooting Plus วี สาม เอ ครับผม ให้ pair ครับ ให้ ให้ ให้เชื่อมต่อนะครับ อ่า เชื่อมต่อเรียบร้อยครับ ทีนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เราไปที่แอป Shooting Plus วี สาม ครับ เชื่อมต่อสำเร็จมันจะขึ้นว่า Shooting Plus วี สาม เอ Connected นะครับ เป็นสีเขียวๆตรงนี้ครับ สิ่งที่ต้องทำต่อนะครับ ให้กดตรง ตรงตรงนี้ครับ Display the floating ball key ครับ กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีบอลกลมๆขึ้นมาครับ ลูกบอลกลมๆตัวนี้ วี สาม จะใช้สำหรับตั้งค่า ตั้งค่าในเกมนะครับ คือตั้งค่าเมาส์คีย์บอร์ดของเรานี่แหละครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เข้าไปในเกมเลยครับผม เกม pubg ทางผมเปิด เอ่อ Training Mode รอก่อนไว้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคนที่ทำตามขั้นตอนแล้วมาถึงตรงนี้เนี่ยไม่มีลูกกลมๆขึ้นนะครับ อ่า ลูกกลมๆ วี สาม ตัวนี้เนี่ย ปกติจะพบปัญหาในมือถือรุ่น Oppo ครับ วิธีการแก้นะครับ ต้องอนุญาต ให้แอปตัวนี้สามารถลอยบนหน้าจอได้อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันครับ มันจะมีวิธีแก้อยู่นะครับ ก็คือถ้าของเราเนี่ยมันไม่ขึ้นเป็นรูปกลมๆตรงนี้เนี่ยแล้วเป็นมือถือรุ่น Oppo อะครับ ก็สามารถกดลิงก์นั้นแล้วดูวิธีแก้ตรงนั้นได้ครับ ถ้าทำแล้วยังแก้ไม่ได้หรือว่าติดปัญหาอย่างไรก็สามารถติดต่อทางร้านได้ อ่า ทีนี้นะครับ ทีนี้มาเรื่องของการตั้งค่าครับ ทีนี้เนี่ยผมมาถึงในโหมดของ Training ละ การตั้งค่านะครับไม่ยากครับผมให้กดตรง ตัวลูกกลมๆ วี สาม ตัวนี้ครับอ่ามันก็จะขึ้นมาอันนี้จะเป็นการตั้งค่าเบื้องต้นที่ผมเคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับอ่าถ้าเราต้องการตั้งค่าใหม่หมดเลย ให้กดตรงที่ new นะครับ ภาษาไทยก็จะเป็นใหม่นะครับ โอเค พอพอผมกด new ไปแล้วเนี่ยอ่ามันจะลบไปบางปุ่มครับผม ปุ่มหลักๆเนี่ยจะไม่ลบไป อาจจะเป็นเรื่องเงื่อนไขของโปรแกรมก็ได้ครับว่าตัวเมาส์กับตัวเคลื่อนที่ที่เป็น L เนี่ยสำหรับตัว ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยจะไม่หายไปนะครับ ทีนี้วิธีการตั้งค่านะครับในเรื่องของการเคลื่อนไหวเดินเนี่ยใช้ตัว ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยเหมือนคีย์บอร์ดเนี่ยครับจะเป็นตัว analog L ก็ก็เอามันมาเลื่อนตรงตรงจุดที่เราใช้วิ่งปกติครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ ตัวถัดไปเนี่ยตัวเมาส์แล้วก็มีคล้ายๆเป็นจุดแดงๆด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มคลิกซ้ายนะครับ ปุ่มคลิกซ้ายเราก็ลากมาตรงที่เป็นปุ่มยิงนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ปุ่มคลิกขวาก็ลากมาตรงที่ปุ่มเล็งนะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนไอตัวมุมมองนะครับ มุมมองจะเป็นตัวรูปเมาส์ตัวนี้ครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับ ลากมาให้ดูตรงกลางนะครับ เนี่ยตัวมุมมองครับผมจะเป็นตัวนี้ครับ สามารถตั้งเร็วช้าได้นะครับ ตรงนี้ครับ view speed สี่ อะไรแบบนี้ครับ ตามความถนัดครับ ลองปรับกันได้ครับ แต่ว่ามันจะปรับไม่ได้ละเอียดเหมือนในเกมคอมนะครับ ครับผมมันก็จะมีตามที่เขาให้มาดีเลยครับ แนะนำให้ตัวปุ่มมุมมองตรงนี้นะครับ ให้ตั้งตรงแถวที่เราจะ loot ครับผม เหตุผลที่วางไว้ตรงนี้นะครับ จะอธิบายให้ฟังครับ ก็คือพอเรา loot เนี่ยเราสามารถใช้เมาส์ตัวนี้เลื่อนไปข้างล่างข้างบนได้ครับ ของที่เราจะ loot เก็บขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเลื่อนตาม แล้วเราสามารถที่จะตั้งค่า แล้วก็ทางผมเนี่ยสามารถเอาปุ่ม E เนี่ยครับเป็นตั้งค่าว่าจะหยิบตัวด้านบนเสมอครับ ก็คือกลายว่าเราเราต้องการของอะไรเนี่ยเราเลื่อนครับผม เราเลื่อน เราเลื่อนเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เซตปุ่มเอาว่าโอเค item ด้านบนสุดนะเป็น E แล้วกันนะ ด้านถัดไปเนี่ยอาจจะเป็น F ตัวถัดไปอาจจะเป็น G อะไรแบบนี้ครับผม มันจะให้เก็บได้ทั้งข้างบนตรงกลางและก็ข้างล่างเลยโอเคครับ ทีนี้ปุ่มปุ่มกระโดดนะครับ ผมก็กด space ตรงคีย์บอร์ดนะครับเนี่ยครับกดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตรงกลางหน้าจอครับ เราก็ลากลากตัวนี้เนี่ยไปตรงที่จุดกระโดดนะครับ ทีนี้ปุ่มปุ่มหมอบ ปุ่มหมอบเป็นเป็นเป็น Z แล้วกันนะครับ ผมก็เอาตัว Z เนี่ยมาอยู่ตรงที่ปุ่มหมอบ นะครับ แล้วก็ปุ่มนั่งลงนะครับ นั่งลงก้ม นั่งลงหรือว่าก้มเนี่ยผมก็เป็น C กดปุ่ม C บนคีย์บอร์ดนะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงกลาง ผมก็ลากมันไปครับผมอ่าเรียบร้อย แล้วก็ปุ่มชักปืนนะครับ ชักปืนก็จะเป็นปุ่ม R เหมือนในคอมนะครับ Reload นะครับ ก็เดี๋ยวเอามาลากตรงที่ที่ชักปืนครับผม กระเป๋านะครับ กระเป๋าก็อาจจะเป็นปุ่มมันไม่พอนะครับ ตอนแรกกะว่าจะเป็น I นะครับ ก็แล้วแต่ตั้งเลยอาจจะเป็น T ก็ได้ เดี๋ยวผมสมมุติว่าเป็น T แล้วกันครับ วางไว้บนกระเป๋า นะครับ แล้วก็ปุ่ม M อ่าโทษที M ไม่มีนะครับ ก็เป็นปุ่ม B แล้วกัน เป็น map นะครับ เป็น map วางไว้บน map ครับ แล้วก็ปุ่ม ผมใช้ปุ่ม Q ในการปิด ปิด loot นะครับ ถ้า loot ของไม่หมดครับผมเราต้องการปิดมันก็กด Q ได้ แล้วก็ปุ่มหยิบนะครับ ผมก็กด E ครับ E ตรงนี้เป็น item แรก แล้วก็ F เป็น item สอง นะครับ แล้วก็ V เป็น item สาม ครับผม คือไม่จำเป็นต้องตั้งค่าเหมือนผมก็ได้นะครับ เอาแบบตามถนัดครับผม ตามที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าแบบเบื้องต้นก่อนนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พอตั้งตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็กด save นะครับ โอเค เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกันครับ เดี๋ยวพอใช้งานให้ดูเนี่ยก็จะเข้าใจครับ คือมันมันเหมือนกับเล่นเล่นบนคอมเลยครับผม โอเคครับ วิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าการตั้งค่าไม่ยุ่งยากครับผม ไม่สำหรับผมนี่คือเอ่อไม่ไม่ไม่ค่อยยุ่งยากเลยครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ค่อนข้างดีครับสำหรับคนที่อยากจะ ได้เปรียบมากขึ้นนะครับ หรือว่าสำหรับคนที่ เล่นเล่นบน พี ซี มานานแล้ว แล้วก็ ค่อนข้างชินในรูปแบบนั้น แล้วก็อยากจะ ได้อารมณ์แบบนั้นเนี่ย แล้วก็เล่นบน มือถือด้วยอะไรแบบนี้ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อทางร้านได้นะครับ ทางผมก็จะใส่ข้อมูลการติดต่อเนี่ยไว้ตรง description ด้านล่างนะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ชอบสินค้า แนวแบบนี้ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Gaming Gear นะครับ ก็สามารถที่จะกด subscribe และก็ไลค์วิดีโอนี้ได้นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ